เฮอย่างเดียว เชิดแข็งแน่ ชน ทุกทางทุกท่าเลยเริ่ม จะลอยจะเบิ้ลแขนปัดแขนห้อย two point three point two ให้นับหมดอะ หมัดตรงหมัดต่อยนับหมดห้อยแขน ไล่ได้ยกแขนทรงแขนเส้นได้ ยกขาหน้าโดดราวขาหลังสปริงสปริงใกล้สปริงไกลจัดหมด สองแล้วย้ำมี twist ด้วย พยายามเล่นให้มันมากเท้าหน่อยโป๊ะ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 อันนี้มันยังเป็นหนึ่งอยู่ หนึ่งหนึ่งอันนี้ธรรมดาไป ช้าอันนี้มันเป็นเบิ้ลก็ธรรมดาอยู่ อันนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว มือหมัดพุ่งหมัดเร็ว twist สวย ไม่มีใครสนใจไม่มีใครเฮธรรมดารู้สึกคนอื่นก็รู้สึกธรรมดา twist ดูดี ใครคนที่สองเตรียมยกมือเตรียมรอเลย คู่ที่สองเตรียมลุกเลยเร็ว คู่ที่สอง number two วิ่งมารอเลยวิ่งมารอเลยเร็ว แล้วสองคนนี้อย่าเพิ่งเลิกนะไปเรียกจับคู่กับคู่ของเราที่เคยเล่นน่ะเชิญเชื่อ come on อันดับสามเริ่มเลยเริ่ม เจไปเลือกคู่มาภูมิไปลงมาชีเชอร์ เคียบ เน้นเอาเทคนิคเน้นเอาเทคนิค good chop head kick head go go side kick stand up แค่ตก go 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 good สะบัดลาว twist ลาว twist yes แขนเก็บ good side very good คู่สามมา คู่สี่ต่อไปไปเลือกด้วยแอปไปเลือกคนใหม่มาด้วยเจภูมิไปจับมาเลยเร็วเริ่ม ชีเชอร์ ไปสกิดมาเร็ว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  ไหนไหนพอพอพอเหรอพอเหรอพอลาดเหรอเดี๋ยวเจอหมัด โดนเข้าไปเจอหัวเข้าไปก่อนครับ เตะตามด้วยอันนั้นสะบัดรองเท้าทิ้ง โอ้เจอสวิงด้วย โบวี่เพื่อนรักไม่ลุยเลยรอ หมดเลยโบวี่หมดแล้วเนี่ยหมด ทิมหมัดตุ้ม อุ้ยเกือบ ยังไม่เป็นท่าที่แบบสมงสะบัดเท้าเลย เอ๊ะ คนไทยไปจับคู่ไปเลือกมาเลยไปเลือกมาเลยด้วยเร็ว ตอนท้ายจะเป็นเด็กล้วนๆ มา เริ่มซัดเลยวิ่งเลยซัดเลยวิ่งโก้ เดินหน้าแล้ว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 ไว้เบา ลุยเลยลุยเลยเบาๆอย่างเงี้ย ความกลัวแน่ๆ สวงสวิงมีมาเอาหมด ไม่เห็นท้อง เดินหน้าไปดิ ไม่เห็นอะไรไม่รู้สึกได้สามไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว แสบตาเหรอเดินหน้าเดินหน้า เอ๊ะ เปลี่ยนมา ก็ แนะนำให้ไต่ไปอย่างอื่นกันนะตั้งใจจะแต่ chop อย่างเดียวเดี๋ยวก็จะโดน under เจ็บซะเลย ก่อนที่ inside หัวอาร์มี่เข้าสืบซ้ายตบขวา ไม่ไม่ไม่ อึบเร็ว ยกขาอย่างเดียว step เอามาบ้าง จะขาปะทะอย่างเดียวหรือไง พลิกตัวถอยถอยพลิกตัดถอยถอยตัดพลิกตัวเตะ เคลียร์ Come on แนะนำเลยนะไม่ใช่หัวอย่างเดียวนะโดนเจ็บขาอย่างอื่นนะเจไม่น่าจะโดนหัวหรอกเริ่ม แต่โดนเรื่องเตะ cancel นี่แหละ เนี่ยอย่าไว้ใจ นี่อย่างลูกนี้ไม่น่ากลัว จะเตะขาส่งเดชเห็นป่ะ หลีกเลี่ยงการ เข้าเบียดลึกๆ อย่างเงี้ยดีกว่าไม่เจ็บ ทีมนำยาวจะเจ็บได้ใช่ คัลเลอร์ คิซุก ไม่ถีบนำ หาเรื่อง นี่ขณะเขาใกล้ยังเจ็บเลย สปริงโดดโหนสับ chop <laughs> chop ตรงๆเนี่ยคัลเลอร์มาคู่ต่อไป เรียกมาดิเรียกมาดิอ่ะไม่มีใครเรียกปอมา เปียกเตรียมคู่เจฟเลยทาโร่เตรียมคู่กับ เบส สองคนเนี้ยคู่กันเลยนโมกับเพื่อน ลุกยืนเร็ว เจ้านายหาคู่มาเร็ววิ่ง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  วิ่ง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  เห็นไหมครูบอกให้เจพยายามเลี่ยงการยกขาใส่เพราะว่าเขา cancel ต่ำ ลุกเร็ว Go ฮุกดีคิดดี เตะทีเดียวธรรมดาไป ต้องปุ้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 ง ธรรมดา normal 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 สามัญเหลือเกิน ตัดเบียด ไม่รู้สึกอะไรเลยได้ดูอะไรก็ไม่รู้อะ Color Get up one two three four five six Color seven eight nine ten three point ชิง hook kick face hook kick face มา คู่ต่อไปเตรียมรอเลยต้องมีด้วยแอดช่วยไล่เลียงให้ด้วยเริ่ม แอดช่วยจัดให้ด้วยให้น้องออกมาให้หมดเลยเริ่ม ได้ขาเดียววิเคราะห์ด้วยเจฟเล่นอะไรได้บ้างได้ขาเดียว ปรับเสียงด้วย ฮะเฮ้ฮะเสียงให้ใสกว่านี้หน่อย ลูกนี้ถ้าบวกหัวได้นะคัลเลอร์แยก ฮึดด้วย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 โอเคโอ้ under ลืม คัลเลอร์ ไปมา เริ่ม อ้าว go ช้าแล้วช้าแล้วยิงแล้วยิงแล้ว เงียบธรรมดาทีมทีมทีมธรรมดาไม่มีอะไรเลย หมัดมือเก็บขงเก็บแขนไล่เบียดต่อย ตามนำเลยต่อยได้เหมือนหมัดหมัดนิ่มๆอย่างนั้นแหละจิ้มไปเลย ต่อยแบบนี้ไม่เจ็บดีมากกล้าต่อยกล้าต่อยกล้าเหยียบ คัลเลอร์กอดแล้วมันดูเละเทะเริ่ม อะไรเป็นไฟฟ้ามากสุดอ่าเนี่ยนี่นี่ใช่อันนี้ดี เนี่ยดีกว่าพี่ปออีกพี่ปอไม่เคยเล่นในแบบลักษณะอย่างนี้เลยพี่ปอ แกว่งเบียดไม่มีเลยเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่ สามสองมากระเปียกเริ่ม ตรงนี้เลยเริ่ม เริ่ม มีคนไหนออกเสียงล่ะคนไหนจะออกเสียงล่ะ กล้าหมุนไหมกล้า turn ไหมกล้า chop ไหมลุยแล้ว เกือบดี ห้าสี่ สาม เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า เสียงดีคนออกเสียงนี่ดี ดี เปลี่ยนไป มามา เอาเร็วเริ่ม อุ้ยน้องกาสู้ น้องกาสู้น้องกาสู้เจ้านาย เจ้านายไปสองแต้มครับ ได้ยินเสียงใสชัดเจนเชียว น้องเตะได้ขาเดียวสบาย น้องเตะได้ขาเดียวเลยจับ คัลเลอร์แยกกอดกันจังเลยต่อ คัลเลอร์กอดหลุดออกมาวิ่งเร็ว เริ่ม ใครเดินหน้าแจ๋วสุดเดินหน้าที่แจ๋วเดินหน้าที่แจ๋ว กล้าหมุนไหมคิดถึงท่าอื่นบ้างไหมท่าที่มันมีความยากสี่แต้ม ทำไมเลือกตัวง่ายมาอย่างนั้นล่ะ ดูดิดูเลือกตัวง่ายมาด้วย เปลี่ยนมาวิ่ง อย่าโชว์ฟอร์มเยอะเกินนะเริ่ม พัน คิดยังไงพันแล้วพัน โอ้โหใกล้แล้วพันจะไม่ได้เห็นชัดเจนอะไรล่ะ ระยะต้องมา ใช่พัน head head shot inside head shot ปาด inside จากขาหลังทำเป็นไหมเนี่ย yes one two back โค้ง three good อ้าวพูดเหมือนกัน five six seven five five อ่าเริ่ม go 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 one two three เร็วกว่านั้นเสียงดังอกหลังหวดหนักได้แล้วแขนมีเนี่ยหวดหนัก หวดหนักสู้กันมีสเต็ปกันเยอะ กอดให้น้อยลงหน่อยเบียดนานเกิน ใช่เตะสองทีบ้างสิพี่ยังรู้สึกเลย เห็นเตะทีเดียวเหมือนปอเตะอะเหมือนปอเตะ เล่นเหมือนปอทีเดียวทีเดียว เปลี่ยน come on go go เชน go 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 ยกลอยโดดอัดขาหลัง โอ้ย go เคลอร์ ซุก Go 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 แนะนำว่าจะบุกด้วยขาหน้าอย่างเดียวแคนเซิลจะเจ็บ Nice Color พัน good Good Keep attack พัน Clear Come on ชี้จับ go ต้องกล้า ต้องกล้าเดินหน้ากล้ายิงกล้าใส่กล้าโยนขาหลังใส่ ก็ยืนรับล้วนๆน่ะ รับอยู่อย่างเดียวเลย รับอย่างเดียวเลยเร็ว ยังไม่เห็นโชกุนบุกเลยฮะ Go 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 มา go ชี้ชับ อย่าเน้นแต่ถีบอย่างเดียวเน้นเบียดตัดแรงตัดจังหวะเขาเข้าเร็วเอารอมากเกินไปไม่ได้เขาตัดใช่ใช่ good good ขยับตัวสเต็ปด้วย เขาจะเล่นลูกเดิมๆความเร็วของเขาไม่มีมากนัก ตัดสเต็ปเร็ว สเต็ปสเต็ปเร็วโดดสับบองโกสับขาหลัง chop ก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยคือการแบบไฟฟ้า Last ten, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one ตบมือหน่อย Stand up เก็บแขนด้วย
Please subscribe my channel page. Thank you for watching. Bye bye.